ฮัลโหล yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาและวัยรุ่นชาวนากันทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas กับผม CoNela ตอนนี้ก็อยู่กับตัวละคร ซี เจ กำลังยกล้อแว้นกับ รถ อะไรไม่รู้อะรุ่นอะไรไม่รู้แต่เป็นทรงทรงเขาเรียกเขาเรียกว่าทรงอะไรทรงเช้งหรอแบบเนี้ย ทรงเช้งนี่มันต้องเป็นยังไงมันต้องมันต้องปาดบ่อแบบว่าตัดปาดท้ายให้มันสั้นปะอันนี้ผม จำจำไม่ได้ว่าทุกคนไม่ได้เล่นรถแนวมอเตอร์ไซค์แว้นมานานแล้ว แต่ก่อนนี่ต้องบอกว่าเล่นเป็นประจำ อ่ะต้องบอกว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว mod ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะมีอยู่ทั้งหมดสอง สองคันนะครับผม ก็จะเป็นรถที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแบบแตกต่างจากรถที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนหน้านี้ค่อนข้างแบบเยอะเลย สำหรับ mod ตัวนี้ผมก็เพิ่งลงมาแล้วผมก็ยังไม่ได้ลอง test เลยว่ามันมีในส่วนของ mod อะไรบ้าง รถที่มีอยู่ใน mod ตัวนี้ ใครที่อยากจะเล่น mod ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมไปโหลดมาไว้ให้แล้วกันนะครับผมลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ผมจะไม่ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ผมจะเอาไว้ใต้ใต้ description หรือว่าใต้ ใต้คลิปวิดีโอนี้แหละแต่ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะเผื่อน้องๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ย ใต้คลิปนี่มันตรงไหนชอบจะไปหาตรงคอมเมนต์กันแล้วหาบอกว่าไม่มีไม่มีแบบนี้นะครับผม <laughs> ผมก็เลยบอกให้ละเอียดเป็นเลย โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ในเกม GTA San อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะเผื่อบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเวอร์ชัน พี ซี ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของ skin ตัวละครก่อนเลย ในส่วนของ mod ตัวนี้ก็จะมี mod เมนูไม่เยอะอะไรนะครับผมมีแค่ car แล้วก็ color set time skin แล้วก็ teleport มันจะมี mod ประมาณนี้แหละที่เราเล่นๆกันอยู่ จริงๆผมก็อยากให้มี car spawn ทุก mod เลยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน spawn รถง่ายดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skin กันก่อน skin แรกก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร ซี เจ อันนี้ก็ <laughs> เป็นเป็นตัวละครแบบปกติอยู่แล้วนะครับผม นี่ skin แรกนะครับผมเป็นเด็กช่างนะครับ ผมเคยเล่นไปนานแล้วนะสำหรับตัวละครนี้สมัยที่ขับรถสิบล้อดัมซิ่งนะโหยอดวิวเยอะมากตอนนั้น คือต่างกับต่างกับตอนนี้เยอะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายอดวิวแบบแทบไม่มีเลยนะครับผม <laughs> ในส่วนของ จี ที เอ พยายามทำแล้วแต่ก็ยอดวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะโอเค skin ที่สองก็จะเป็นในส่วนของเด็กช่างเหมือนกัน แต่จะคนละคนละเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนละสำนักเหรอ <laughs> คนละสำนัก อันนี้มันวิทยายุทธวัทยายุทธ โอ้อันนี้คาบุโตะอ๋อผมจำชื่อได้ ตัวละครนี้มันมีชื่อว่าคาบุโตะ อันนี้ก็เคยเล่นไปแล้ว เด็กช่างคนนี้ก็เคยเห็นแต่ไม่ค่อยได้เล่น อันนี้ตัวละครจาก ไฟว์ เอ็ม โอ้โห แจ็ค ไฟว์ เอ็ม อ่ะผมไม่ใช่วัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม นะครับผม ผมไม่ค่อยรู้จักว่าใครเป็นใคร นี่มีตัวละครเด็กแว้นด้วยคนนี้คือใคร ผมไม่รู้อะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสี่ยยูปะนี่หน้าตาแบบเนี้ย เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมเล่นไปก็เป็นตัวละครนี้แหละ แต่ใส่เสื้อคนละคนละสไตล์กัน นี่นี่นี่จะเป็นตัวละครนี้ อุ้ยถือว่ามี skin ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว อันนี้มัน ผมรู้นะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวละครนี้คือใคร อันนี้เขาคือเปาโลดิบาล่านะครับผมเป็นนักบอล ทีมชาติอาร์เจนตินาเล่นอยู่ที่สโมสร ตอนนี้เล่นอยู่โรม่าเป็นไง โคตรละเอียด โอ้โหถามว่าผมรู้ได้ยังไงครับ เพราะว่าผมดูที่รอยสัก เปาดูเปาเปาเปาโบดีบาร่าดิเขาจะสักรอยสักแบบนี้สองสองเส้นสีดำๆจำได้เลยแล้วหน้าตาก็ใช่ด้วย นะครับผม แต่ก่อนพี่แกอยู่จูเวนตุสนะครับ แต่คือพี่แกไม่ปังสักเท่าไหร่ก็เลยย้ายออกไปโรม่า อันนี้ก็จะเป็นตัวละครน่าจะมาจาก FiveM เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเสียงผมมันเป็นอะไรวะเนี่ยหุย โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายโอ้ skin เยอะจริง อันนี้คือ skin เยอะจริงเอาหมดแล้วนะครับผมก็มีค่อนข้างเยอะ แต่ผมจะเล่นเป็นเปาโลดิบาร่าแล้วกันนะครับผม เปาเปาโบดิบาร่า เรียกไปเรียกมาเริ่มงงแล้วตกลงชื่ออะไรกันแน่ โอเคเดี๋ยวผมขอ set time ก่อนแล้วกัน mod ในการ set time นี่ผมค่อนข้างงงอยู่ว่าเอ๊ะมันกดยังไง แล้วผมจะต้องกดออกยังไงวะเนี่ย โอ้โอเคออกได้แล้ว คือมันมีมันมี mod ตอนกดเข้ามาตอนปรับเวลาแต่พอกดออกเนี่ยมันไม่มีปุ่มให้กดไงผมเลยงง โอเค นี่ทุกคนเห็นไหมทุกคน นี่คือ mod ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคันแรกนะครับผมจะเป็นรถแมคโคร <laughs> แมคโครรุ่นฮิตาชิ บอกได้คำเดียวว่าโคตรเฟี้ยวโคตรตึงขับได้ไหม อันนี้ผมไม่ได้ spawn ออกมานะเพราะว่ามัน น่าจะเป็นโมเดลมาจากรถถัง นี่หันได้ด้วยอือหือเฮ้ยมีรับงานด้วยเหรอ เฮ้ยมีรับงานด้วย น่าจะเป็นรับงานยิงคนนะครับผม <laughs> เอารถแมคโครไปยิงคน นี่โห มีเสียงเบรกลมด้วย ค่อนข้างแบบดีเลย โอเคเดี๋ยวเราจะขับมาจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันโอ้โห ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยผมได้ลองขับดูแล้วเดี๋ยวผมจอดไว้ตรงนี้แล้วก็ลงมาก่อน นี่ โอ้โหสวยป่ะทุกคนเฮ้ยเป็นแมคโครแต่งนะครับมีไฟมีกระจกนาซาด้วยมีไฟสองแถวด้านบน แล้วก็อย่างอื่นก็มีสติกเกอร์ด้วยวัยรุ่นพันล้าน อันนี้สติกเกอร์อะไรผมอ่านไม่ออกว่ะโอ้โหมันมัวเกินอ่านไม่ได้ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นมิชลินตัวตัวมิชลินนะครับผมทั้งหมดเจ็ดตัว แมคโครรุ่นฮิตาชินะครับผมรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคันหนึ่งที่ผมจะมารีวิวคือต้องบอกว่า mod ในเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างแบบเยอะเลยที่เกี่ยวกับพวกรถแบบเนี้ยรถแมคโครรถขุดรถดัมซิ่งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะเสกออกมาให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าทุกคนมาครับผมตอนนี้ผมก็เสกออกมาแล้วอีกคันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่ารถตักใช่ไหมทุกคนรถตักรถเกต จริงๆรถอันนี้มันไปใส่เป็นอันนี้ก็ได้ใช่ไหมเปลี่ยนล้อใส่เป็นล้อเอาไว้บนถนนน่ะเป็นล้อเหล็ก ยาวๆไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ผมคิดว่ามันมันน่าจะคนละคันกันคิดว่านะ เออไม่น่าใช่หรอก แต่ทรงมันคล้ายๆกันอันนี้ก็จะเป็นรถตัก รถตักไทยแลนด์นะครับผมแม่สไตล์แต่งเหมือนกันเด้เลยนะครับผมใส่ไฟซิ่งด้านบนสองแถวนะครับผมแต่อีกแถวหนึ่งจะเป็นไฟแบบแสงสีก็จะมีในส่วนของกระจกนาซานะฮะกระจกนาซา เฮ้ยไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะด้านหลังมันไม่มันไม่เป็นโครเมียมอะหรือว่ามันเป็นเพราะโมเดลในเกมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้านหลังตรงนี้ก็จะใส่เป็นมิชลินนะครับผมทั้งหมดเจ็ดตัวเหมือนกัน นี่ฮะสวยๆกันไปอ่ารถตักรุ่นนี้มันรุ่นอะไรวะเนี่ยน่าจะแคทปะสีเหลืองน่าจะเป็นแคทนะครับผมเท่าที่ผมแบบว่า พอจะทราบมารู้ๆมา <laughs> จะเป็นแคทอ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปขับดูซิว่ามัน ขับได้จริงหรือเปล่านี่ขึ้นแบบโป๊ะเชเลย เสียงเป็นยังไง โอ้ยเสียง เฮ้ยเสียงเสียงเสียงเหมือนรถไถอะ <laughs> เสียงเหมือนรถไถแบบรถไถคูโบต้าเลย โอ้ยเลี้ยวล้อหลังด้วยเอ้ยสมจริงสมจริงเลี้ยวล้อหลังด้วย สามารถยกผ่านได้นะทุกคนนี่ อ๋อโอ้โหแต่คือจะกว่าจะยกผ่านได้นี่ต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วินาทีได้เลยนะครับผม แล้วผมอยากจะรู้ว่า มันสามารถไปตักอะไรได้ไหมในเกมนี้ ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันสามารถตักได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยการตักรถคนข้างบ้าน ขอยืมตักหน่อยแล้วกันเด้อไม่รู้ว่ารถใครโอ้ ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยมีเสียงด้วยโคตร realistic โคตร realistic แต่ประเด็นคือมันยกไม่ขึ้นน่ะหรือว่าผม ยังเอาเข้าใกล้ไม่พอ ดันเข้าไม่ได้ละ ยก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  ล้อฟรีเลยก็ยังแบบว่ายกไม่ได้อยู่ดี มันน่าจะทำแค่เอาเท่นะครับผมในเกม GTA San เวอร์ชันมือถือ เวอร์ชันใน ซี ก็น่าจะทำเอาเท่เหมือนกันนั่นแหละมันไม่ ไม่น่าจะสามารถเอาไปทำงานได้จริง นี่ครับผมจอดข้างๆกันก็จะมีทั้งหมดอยู่สองคันที่ผมมารีวิวในวันนี้จริงๆ mod ตัวนี้ก็มีรถเยอะนะครับผมแต่ผมจะมารีวิวแค่สองคันนี้ก่อนละกัน เพราะว่าไม่อยากจะรีวิวทีเดียวเยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรทำในเกม GTA San เดี๋ยวเราลองเอารถสองคันนี้ไปแข่งกันดูไหมทุกคน <laughs> ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากันเดี๋ยวผมลองแบบว่าลองขึ้นไปขับแมคโครดูสิแล้วก็เอาไปวิ่งบนถนนว่ามันจะวิ่งได้เร็วสักแค่ไหนนี่มีรับงานยิงคนด้วยนะ โอ้ยถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามารถ อันนี้ได้ไหมยกแขนได้ไหมแมคโครยังไม่ได้ลองเลย โอ้โหนี่คือการ นี่คือการยกแขนนะครับผมด้วยการยิงกระสุน อาร์ พี จี ออกไป เอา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 มันจะเดินหน้าเองทำไมก่อน อุ้ย ผมลืมสังเกตว่าตรง อ่า ตรงกระจกหลังคนนั่งมันมี พัดลมด้วยนะครับผม พัดลมระบายความร้อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ อ่า อะไรนะ หนึ่งพันเก้าร้อย สี่ศูนย์เก้าศูนย์ <laughs> แขนไม่น่าจะยกได้นะครับผมในส่วนของคันนี้ นี่เห็นมันยกไม่ได้ ถอยหลังความเร็ว ยี่สิบ ครับ แล้วเรามาดูเดินหน้า เดินหน้าความเร็วได้เท่าไหร่ฮะ โอ้โห วิ่งไปที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็มีเสียงแบบเทอร์โบหอนด้วย ว่าแมคโครมันจะซิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ แต่ถนนค่อนข้างแบบลายตานิดนึงนะผม ไม่รู้ดิ มันเป็นเพราะว่าความละเอียดมันไม่พอหรืออะไรไม่รู้ยังไง แต่คือเวลาวิ่งบนถนนแล้วผมรู้สึกว่ามันลายตาถนนมากเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของถนน mod โอ้ ค่อนข้างแบบลง ถือว่าลงมาเยอะพอสมควรเลยในส่วนของ mod ตัวนี้ ก็ลองโหลดไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับ gta san ตัวนี้ เป็นไงโคตรเท่ เฮ้ย มัน มันโผล่มาอีกคันหนึ่งละ คันรุ่นเดียวกันเป๊ะเลย นี่ ก็มันไม่ใช่รถแบบว่ารถซิ่งนะครับผม มันก็จะวิ่งได้ประมาณนี้แหละ ไป เปาโลดิบาร่า เดี๋ยวมาลอง test ในส่วนของรถตักหน่อย แม่ เปาโลดิบาร่า ทุกคนสังเกตตรงตาดีๆนะ ขอบตานี่ดำปื๋อเลย สงสัย drink มาเยอะนะครับผม แล้วก็ไม่ได้นอน โอ้โห ความแรงพอๆกันเลย อย่าว่าพอๆกัน เผลอๆนี่คือแบบว่าแรงไม่เท่าสู้แมคโครด้วยซ้ำ ดูดิ แมคโครแรงกว่าอีกอะไรวะเนี่ย ขนาดแมคโครเป็นตะขาบนะ โอ้โห แต่ผมชอบสไตล์การเลี้ยวมากเลย ค่อนข้าง realistic สมจริงมากๆ บ้านใครไม่รู้ครับ ขอลองหน่อย ปัง <laughs> เจ้าของบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านเลย เฮ้ย ทำไรเนี่ย ทำไรเนี่ย เปล่าครับลุง เปล่าครับ ผมแค่อยากจะลองผ่าน ผ่านยก นี่ครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ คือในเกม gta san เวอร์ชันมือถือมันก็ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ มันก็แค่ลงมาเท่ๆเฉยๆนะครับผม มันไม่สามารถเอาไปทำงานได้จริง เพราะว่ามันไม่ใช่เกมของมัน เราแค่ทำ mod มาให้แบบว่าให้มันเท่มันเฟี้ยวเฉยๆ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย สองคันนี้ผมเลือกจะขับแมคโครดีกว่าว่ะทุกคน เพราะว่าแมคโครมันมันแรงกว่าครับ แล้วมันก็เฟี้ยวกว่าด้วย ไปเดี๋ยวเราจะขับแมคโครออกไป ด้านนอกกัน เป็นไง โอ้ย อย่างแรงอย่างแรง เปิด เปิด เอาแมคโครไปไฟกับตำรวจดีไหม ผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่ แมคโครตะขาบโดนตำรวจไล่จับอะไรแบบนี้ ผมว่าน่าจะ น่าจะฮา อันนี้แบบว่าลองขับ test ๆ soft ๆดู เฮ้ย ลองเหยียบตำรวจดูสิ ป๊าบเข้าให้ครับ จังหวะนี้ขึ้นมาหนึ่งดาว โอ้โห คือมันคันใหญ่เหยียบรถทีนี่คือมีการระเบิดเกิดขึ้นเลย ตอนนี้เราติดดาวไปแล้วหนึ่งดาว โอ้ my god ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะติดดาวนะเนี่ยถุยเมื่อกี้เหยียบตำรวจแบบทั้งเป็นเลย ตึมเป็นไงรถเราถึกไม่ต้องห่วงว่ารถเรามันจะระเบิดนะเพราะว่าเราเป็นตีนตะขาบนี่เหยียบได้สบายๆเลย แล้วผมจะให้ดาวมันขึ้นมาอีกหนึ่งดาว เอาสักสองดาวสามดาวไปเลย มาอยากรู้ว่ารถแมคโครไฟกับรถตำรวจเนี่ย จะสู้รถแมคโครได้หรือเปล่าจริงๆผมว่าสู้ไม่ได้นะเพราะว่ารถแมคโครเราเนี่ยมันมีมันมีปืน อาร์ พี จี ด้วยมันไม่มันไม่ใช่แบบว่าเป็นรถแมคโครธรรมดาทั่วไป เฮ้ยทำไมดาวมันไม่ขึ้นอ่ะผมเหยียบรถแบบกระจุยกระจายขนาดนี้แต่ดาวยังขึ้นแค่หนึ่งดาว โอ้โห นี่ขนาดวิ่งมาชนรถผมเองยังระเบิดเองเลยคิดดูเอาละกันว่ารถผมนี่ถึกขนาดไหนครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาเดี๋ยวเราลองแบบว่าเอาแมคโครตีนตะขาบเนี่ยมาปีนเขาสักหน่อยปีนไหวไหม โอ้โหทางชันขนาดนี้ขึ้นได้ก็เทพแล้วอุ้ยมันขึ้นได้จริง อือหือเกือบขึ้นได้ ก็เกือบขึ้นได้อยู่แต่ก็ขึ้นไม่ไหวเพราะว่าทางมันชันเกินไป ถ้าทางชันน้อยกว่านี้นะก็น่าจะขึ้นได้อยู่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้น่าจะขึ้นได้อยู่ แมคโครมันต้องวิ่งทางแบบนี้ไม่ใช่วิ่งทางถนนลาดยางไอ้บ้าไอ้ชิบหาย แบบนี้มันค่อยเหมือนแมคโครของจริงหน่อยนี่ขึ้นมาปั๊บ แล้วก็เราก็จะไปจกดินจกดินครับปัง มีไฟออกด้วยเป็นไงแมคโครมีไฟออก มีไฟออกตรงแขน เออแต่มันติดดาวหนึ่งแต่มันก็ยังไม่หายออกไปเลยครับดาวหนึ่งมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะขับลงไปด้านล่างดีกว่าซิ่งอะจืดลงไป ไอ้ตำรวจหายไปไหนกันหมดอ่ะโอ้ไม่เจ๋งจริงเลยว่ะโอ้โห เจอรถคันนั้นเข้าไปรถเราก็มีสะดุดอยู่เหมือนกันผมไม่รู้ว่า ถ้าเราเหยียบไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยรถผมจะมีการระเบิด อยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวเราต้องลองพิสูจน์กัน มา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  เราจะเหยียบทำการเหยียบรถไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยกระบะซิ่งว่ะ ขอลองเหยียบหน่อยกระบะซิ่งแรงๆนี่จะระเบิดไหมโอ้โหไม่เหลือครับไม่เหลือซากฮะ เหลืออยู่เหลือแต่ซากดำๆตรงนี้ โอ้ยจักรยานจักรยานโอ้โหมันแข็งแกร่งเกินไปนะผมว่า จักรยานเหยียบไม่เป็นไรเลยทุกคนคือรถใหญ่ในเหยียบนี่ระเบิดกระจุยกระจายซากคือแบบปลักหักพังแบบ ดำปีเลยแต่จักรยานนี่เหยียบยังไงก็เหมือนเดิมโคตรถึก นี่ชนมาไปเลย โอ้ตอนนี้ดาวเรายังไม่ขึ้นเลย สงสัยเราต้องไปหาเหยียบรถตำรวจเพราะว่าเหยียบรถประชาชนทั่วไปดาวไม่ค่อยขึ้น นี่ชนต้นไม้อะอย่างเถื่อนเลยตอนนี้ แมคโครบ้าคลั่งครับ ใครก็ได้อะพร้อมไฟ มามาได้เลยตอนนี้มาได้เลย แล้วประเด็นคือรถตำรวจแล้วไม่มีสักคันเลยอ่ะคือผมขับมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอรถตำรวจแม้แต่คันเดียว มันหายไปไหนกันหมด ปกติแล้วเนี่ยรถตำรวจมันก็ต้องเจอบ้างแหละ ระยะทางแบบร้อยสองร้อยเมตรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีรถตำรวจที่ขับผ่านมาสักคันบ้างแหละแต่นี่คือไม่มีเลยไม่มีแม้แต่คันเดียว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาตอนนี้มันเป็นเวลาหนึ่งทุ่มหรือเปล่าผมไม่ ไม่รู้เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ นี่ครับ ขับป่วนเมืองไปมั่วไม่มีอะไรทำครับว่างจัดครับนี่ไม่มีงานทำอะไม่มีใครมาจ้างผมไปเอ้ยเดี๋ยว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 เราลองเอารถแมคโครไปขึ้นท้ายรถเทรลเลอร์ดูสินี่มันมีมันมีทางให้ขึ้นอยู่พอดี ลองขับขึ้นไปหน่อยว่ามันจะขึ้นได้ไหมเอาว่าขึ้นได้ว่ะ <laughs> แต่ติดนะเพราะว่าตะขาบเรามันกว้างเกิน โอ้โหเทรลเลอร์ใจเย็นเทรลเลอร์อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อน <laughs> กลับมานี่ก่อน เทรลเลอร์บอกกูไม่อยู่แล้วมึงบ้าอะไรของมึงวะเนี่ยนี่ไม่ให้ขึ้นหรอไม่ให้ขึ้นหรอครับ ไม่ให้ขึ้นหรอแท็กซี่ก็ไม่ขึ้นเว้ยโอ้โห กว่าจะระเบิดดูชนตั้งนาน โอ้ขนาดเราชนมาตั้งเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะ รถเราเนี่ยยังไม่มีวี่แววแม้แต่จะมีควันขึ้น ตรงเครื่องยนต์เลยแม้แต่นิดเดียวรถใหญ่พี่ก็ไม่กลัวครับชนได้หมดอุ้ยทำไมบรรยากาศในเกมตอนนี้มันรู้สึกว่ามัน เหมือนแบบทะเลทรายหมอกทะเลทรายมันลงเฮ้ยนี่ไงเราเจอตำรวจแล้วไอ้ ขึ้นมาสองดาวสักทีโอ้โหเล่นมาตั้งนานครับกว่าจะเจอตำรวจเพิ่งจะเจอไปแล้วสองนายอ่าอ่าพอขึ้นสองดาวเริ่มมีตำรวจมาไล่ล่าเราแล้วตอนนี้ โอเค ตกลงคลิปนี้จะมารีวิวรถหรือว่าจะมาเกลียนตำรวจวะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันอะเจออะไรก็ใส่หมดนะครับโทษทีพี่มันตึงเกิน นี่รถรถขยะอ๋อรถขยะเห็นคันใหญ่ๆแบบเนี้ยสู้รถพี่ได้หรือเปล่าน้อง นี่ไล่ชนโตดไปมั่วหมดแล้วครับผมตอนนี้ฮะนี่ยกล้อใส่เลย รถพี่เอ้ย รถพี่มันแรงเกินน้องหลบไปหลบไปหน่อย เพราะตรงนี้มันริมทะเลทางที่เราขับมาตอนแรกนี่หว่า ไอผมก็นึกว่าทางนี้มันจะไปไหนไงเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นทางตรงนี้ไม่ค่อยได้ขับมาสักเท่าไหร่ <laughs> ปกติก็จะขับเล่นอยู่แถวๆริมทะเลแล้วก็ บ้าน ซี เจ เฮ้ยมันมาแล้วนี่ชนเขาให้ชนเขาให้ ยังไงแท็กซี่เหยียบฮะเหยียบฮะถ้าเป็นรถตักนี่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่รถ โมเดลต้นฉบับมันไม่ใช่รถถัง โมเดลต้นฉบับมันเป็นล้อล้อยางแต่อันเนี้ยต้นฉบับมันเป็นรถถังครับมันเป็นล้อตะขาบอยู่แล้วมันก็เลยสามารถเหยียบรถคนอื่นได้มันก็เลยทำให้ รถในเกมเกิดการระเบิดเกิดขึ้นนี่ครับแล้วประเด็นคือรถเราแม่งอืดเกินด้วยนะครับผมตอนนี้โอ้โหตำรวจมายังไงนะเหยียบไปเลยชนไปเลยอ้าวอ้าวเอาปะล่ะ เอาปะล่ะสามารถขึ้นมาจับผมได้ไหมคุณตำรวจขึ้นมาเลยนี่ขึ้นไม่ได้โอ้ยตอนนี้ผมเหยียบตำรวจไปหลายท่านแล้วนะแต่คือดาวยังอยู่สองดาวอยู่เลย ถือว่าดาวขึ้นยากพอสมควร มันเป็นเพราะ การตั้งค่าหรือเปล่าไปไหนไปไหน โอ้โห ทำไมรถตำรวจแบบเป็น รถเก๋งรถสี่ล้อไม่มีเลย มีแต่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แบบนี้ไฟไม่มันเลย เฮ้ยเฮ้ย เอาโดนตำรวจรวบครับ แล้วเกมก็ค้างไปเลย อะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนงั้นก็ขอลาท่านผู้ชมไปนะเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม ผมไม่อยากจะเข้าเกมใหม่ <laughs> แหมโดนตำรวจรวบแล้วค้างไปเลยครับจังหวะนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันคลิปหน้าอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไปแล้วทุกคน